ได้ยิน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 
เออ
โอเค
อ่ะ อย่างเช่นตอนช่วง ที่ผ่านมาเลยอะตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยมึงอะอยากจะมีอะไรพูดถึงเกี่ยวกับมันไหมแบบว่าเออมึง แบบ เหนื่อยนู่นนี่นั่นทำนู่นทำนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยมึงมีอะไรอยากจะพูดปะแบบ ที่ผ่านมาอย่างเช่นหรือเป็นเรื่องอะไรก็ได้เรื่องความรักหรือเรื่องเหี้ยอะไรก็ได้ มีปะ
เนี่ยตามนั้นอะ
ใครไอ้แบงค์เหรอ
เออ
อืม อาร์ จี เอ็ม ว่าไง ทำไมไม่ได้ยินเสียงไม่เสียงไอ้แบงค์เลยวะ
มันไม่ได้พูดอะ
เอาไม่ได้พูดเหรอ
อืม
<laughs> เดี๋ยว คือ เอ้ยเอาจริงๆนะเว้ยเฮียกูรู้สึกว่าเขาเขาดาวในเกมอ่ะมันมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะ จริงๆเออดีกว่าแบบ ดีกว่าไม่ได้เขาดาวอ่าแบบยังไงว่าแบบบางคนเขาก็เขาดาวดูหนังซีรีส์ใช่ป่ะหรือแบบ
เออ
นอนอยู่เฉยๆหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยหรือ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนชินอ่ะแต่แต่ของเราอ่ะแต่สำหรับพวกเราอย่างเงี้ยเรา เราเพื่อนกันใช่ป่ะเราเป็นตั้งแต่สมัยเด็กประถมอย่างเงี้ยเออเรามันเหมือนเป็นครั้งแรกอะเหมือนเป็นครั้งแรกอะจริงๆเหมือนครั้งแรกอะไอ้เหี้ยเป็นกูกูก็ดีใจนะเว้ยแบบเรามาพร้อมหน้าพร้อมตากันสามคนอะ เขาดาวปีใหม่เหี้ยนานๆทีครั้งหนึ่งอ่ะ คิดว่าปะ เอ้า ไปไหนเนี่ย เฮ้ย เอ้า